วันนี้เป็นวันหยุด ประจำสัปดาห์ ชื่อว่าวันเสาร์ ขึ้นหกค่ำวันนี้ เราจะมี สวดพุทธมนต์ กันภัย ปริตสุตตังนะ เนื่องในโอกาส สร้างบุญสร้างบารมี รวมกัน เช้านี้แหละศาลา ถวายทาน ถวายทาน รับมนต์ปริต ตั้งขันน้ำมนต์ครับเนี่ยปะพรมเป็นสิริมงคล สำหรับเดือนวาเลนไทน์ <laughs> จะสิ้นเดือนแล้ว ได้สร้างมงคลเป็นระยะระยะ ประเพณีนี้จะมีที่เมืองมนุษย์นี่แหละ ภพอื่นเขาก็ไม่มีสวด ไม่มีวิธีการ ประพันธ์ประโยค กันภัยทั้งหลายมากมายเหมือนกับเมืองมนุษย์ พระพุทธเจ้าบอกวิธี เนื่องโดยท่านทราบแล้วว่า เป็นมนุษย์นี่ มีภัยที่จะคุกคามการดำเนินชีวิต อยู่เนืองๆ มีทั้ง ภัยธรรมชาติ แผ่นดิน ที่ใหญ่ที่หนา ก็ยังหวั่นไหว อยู่เนืองๆ สรรพสัตว์ที่อาศัยอยู่บนแผ่นดิน ก็ถึงแก่กาละ ถึงแก่ความพินาศ อยู่เรื่อยๆ ภัยจากน้ำ ได้จะมาก็มามากมายมาในขณะที่คนกำลังหลับอยู่ พัดพาเอาบ้านเอาเรือน พังทลายไป ก็ถึงแก่กาละไปกับน้ำ ภัยธรรมชาติ เกิดโดยไม่คาดคิด โดยที่ไม่ได้ พึงปรารถนา <coughs> ภัยจากไฟ อยู่ๆขึ้นมา ไฟป่า มาเผาผลาญ บ้านเรือนแม้กระทั่งขณะกำลังจะหลับ จะพักผ่อน นะ มีข่าวเช่นนี้อยู่เนืองๆดินน้ำลมไฟลม หอบ เอาบ้านเอาเรือนทั้งหลาย ไปทิ้งไกลๆไปทิ้งใส่สรรพสัตว์ผู้คน ล้มตาย <coughs> แม้ลมที่ว่าเย็นๆยามร้อนๆนี่ได้ลมเย็นนะโอ้ยใจชื่นใจชื้นนะ แต่มันมามากไปก็เป็นภัยอีก เออ มันเกินพอดีนี่ กลับเป็นโทษ จะกันภัยเหล่านี้ได้ยังไง จะเอาอะไรไปห้ามมันได้อะ มาใหญ่หลวง <laughs> ดินน้ำลมไฟ ไหนจะภัยจากโรคภัยอีก บอกให้เรากินเราก็กิน มันแฝงไปในของที่เรากินแฝงไปในน้ำที่เราดื่ม โดยเรามองไม่เห็นตัวมัน แฝงมาในลมที่เราหายใจมันก็เอา เออ มีอยู่ในอากาศ ภัยสำหรับที่จะมาทำให้ชีวิตเรา ถูกตัดรอน ให้สั้นลง กว่ากำหนดนี่ มีมากเหลือเกิน เกิดได้ทั้งกลางวันกลางคืน ดังนั้นว่า ภัยทั้งสิ้นนี้ จะแก้ไขยังไง เอายังอีก ยังอีก เอ่อภัยจากอมนุษย์อีก ผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ ภูตผีปีศาจ ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้เช่นเดียวกัน กลั่นแกล้ง ให้ผิดหวังเรื่องนั้น ให้เครียดเรื่องนี้ ดลจิตดลใจให้คว้าเชือกคว้ายา คว้าศาสตรา ทำร้ายแม้กระทั่งตัวเองซึ่งรักมามากเลยนะ เคยทนุถนอมใครแตะต้องก็ไม่ได้ แต่พอถูกอมนุษย์มันดลจิตดลใจนี่ ฆ่าได้แม้กระทั่งตัวเองนั่นแหละ นั่นก็ภัย ภัยจากอมนุษย์ทั้งหลาย ป่วยกล่าวที่จะถึง กล่าวถึงมนุษย์ซึ่งเป็นภัยซึ่งกันและกันเอง ภัยอื่นๆตามธรรมชาติก็ดี ก็ว่ามากแล้ว แถมยังเจอคนกับคนด้วยกัน สร้างภัยให้แก่กันอีก ประหารด้วยก้อนดินบ้างประหารด้วยท่อนไม้บ้าง ประหารด้วยศาสตราอาวุธยาเบื่อบ้าง โอ้ย อยู่ยากนอ การเป็นมนุษย์ไม่ใช่สุขสบายอย่างที่ตั้งใจมาเกิดเลย จะอยู่อย่างไรให้ปลอดจากภัย ให้ได้นะอืมเนี่ยไม่มีใครทราบถามกันไปไม่มีใครรู้ รู้ก็รู้แบบ ยังไม่ครอบคลุม <laughs> ไป ถามพระพุทธเจ้า พระศาสดา มีวิธีการที่จะกันภัย ต่างๆนานานี้ด้วยวิธีใดบ้างหรือไม่ พระองค์ก็เลย บอกให้กล่าวคำอันเป็นมงคล ประโยค หรือว่าคาถานี่แหละ นะคาถานะแปลว่าประโยคแปลว่าบทประพันธ์ ก็เลยประพันธ์คำที่เป็นมงคลทั้งหลายบอกกล่าวไปยังอมนุษย์บ้างบอกกล่าวไปยังเทพบุตรเทพธิดา บอกกล่าวไปยังเปรตยังอสุรกาย ไปยังนาคยังครุฑ อืม ต่างๆทั้งหลายทั้งกายทิพย์กายทิพย์ จงอย่าเบียดเบียน มนุษย์เลย เราจะประพฤติศีลประพฤติธรรม ให้ยิ่งขึ้น จะยกผลของบุญ ของกุศล ให้พวกเธอที่ทำไม่ได้ด้วย นะเอาไปต่อรองกันแล้วเราก็ต้องยกให้จริงๆนะ ไม่โกหก ไม่กล่าวเท็จ นั่นแหละ เป็นวิธีการ กันภัย ที่พระพุทธเจ้า บอกกล่าว วิธีการให้กับเราไว้ เดี๋ยวเช้านี้เราก็ ใครว่างก็ อยู่ อยู่รับพุทธมนต์เจริญพุทธมนต์แล้วก็อยู่รับข้าวก้นบาตรทั้งหลาย ผู้ขนขวายปัจจยากร ดูแลเรื่องข้าวปลาอาหาร ก็แบ่งกันอยู่สู่กันกิน ให้ทั่วให้ถึง เป็นยากันภัยได้ด้วยนะ กินข้าววัด ได้บุญนำมาเองนั่นแหละนำมาเองก็ได้กิน ของกันและกัน ก็ ถือว่าเป็นมงคลดีแบ่งกันอยู่สู่กันกินนี่เป็นฝ่ายบุญ ไม่ใช่ฝ่ายชั่วฝ่ายบาปนะ อ่ะ รับพรในเบื้องต้นจากการใส่บาตรพระเดินหน ยะถาวารีวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่กายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง